แบบแรกเนาะแบ่งตามโครงสร้างทางกายวิภาคศาสตร์ แปลว่ามันหน้าตาอะไรยังไงอยู่ตรงไหนอ่ะแบ่งแบบนี้นะคะ แบบที่สองคือแบ่งตามหน้าที่เนาะมีสองอย่างนะคะ ถ้าแบ่งตามโครงสร้างเนี่ยก็จะมีระบบประสาทส่วนกลางกับระบบประสาทส่วนปลายนะคะ ส่วนกลางก็จะเรียกว่า Central Nervous System นะคะ หรือตัวย่อก็คือ ซี เอ็น เอส ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเจอคำนี้บ่อยๆนะคะ ซี เอ็น เอส นะคะ ส่วนระบบประสาทส่วนปลายจะเป็นคำว่า peripheral nervous system ก็จะเป็นอะไร พี เอ็น เอส นะคะ ทีนี้ส่วนกลางมีอะไรบ้าง brain กับ spinal cord ก็คือสมองกับไขสันหลังค่ะ วิธีจำก็คือจำแค่ว่าสมองกับไขสันหลังเป็นส่วนกลาง ที่เหลืออะไรก็ตามนอกจากสองอันนี้เป็นระบบประสาทส่วนปลายทั้งหมดเลยนะคะอ่ะเช่นไม่ว่าจะเป็นเส้นประสาทหรือว่าปมประสาทเอยต่างๆนะคะ พวกนี้เป็นส่วนปลายทั้งหมดเลยนะคะ อีกแบบหนึ่งที่แบ่งก็คือแบ่งตามหน้าที่ค่ะ ก็คือการทำงานของมันเนาะว่ามันทำหน้าที่อะไรนะคะ แบบแรกเรียกว่า somatic nervous system นะคะ ถ้า somatic เนี่ยคือระบบประสาทประเภทที่เราสั่งการได้ก็คือการขยับแขนขยับขาพวกนี้คือเราสั่งการได้เรียก somatic nervous system นะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือเราไม่ต้องสั่งการมันทำงานของมันเองเลยนะคะ ตัวอย่างก็คืออย่างเช่นระบบประสาทซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกน่าจะเคยได้ยินมาใช่ไหมไอ้สองตัวนี้นะคะตอนมปลายเนาะอ่ะซิมพาเทติกกับพาราซิมเนี่ยคืออย่างเช่นรูม่านตาขยายหรือว่ามันหดค่ะ สมมติเวลาที่มันมีแสงจ้ามากๆ เราเดินออกไปแดดอ่ะแสงจ้ามากๆ รูม่านตาไม่ได้รับแสงเยอะปุ๊บมันก็หดตัวค่ะ เพราะว่าเพื่อลดแสงที่มันเข้าสู่ตาเนาะอ่ะอันนี้คือต้องสั่งไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะมันทำเองของมันเองนะคะ ออกไปข้างนอกอากาศร้อน เราต้องสั่งให้เหงื่อออกไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะมันทำงานเองพวกนี้คือระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ รวมไปถึงหัวใจเต้นเร็วเต้นแรงความดันโลหิตอะไรพวกนี้นะคะ เป็นระบบประสาทอัตโนมัติหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิมหรือพาราซิมเนาะโอเคอ่ะก่อนที่จะไปดูตัวโครงสร้าง เราจะพูดถึงที่เขาแบ่งแบบทางโครงสร้างการกายวิภาคกายวิภาคศาสตร์ก่อนเนาะก็คือ ซี เอ็น เอส กับ พี เอ็น เอส นะคะ เรามาดูตัวตัว nerve ก่อนตัวเส้นประสาทนะคะอ่ะก็จะมีอยู่สองประเภทของเซลล์ในระบบประสาทนะคะ ตัวแรกแน่นอนก็คือตัวเซลล์ประสาทเนาะที่เราเคยเรียนตอนเรื่องเซลล์ใช่ไหมที่หน้าตามันจะเป็นแบบ stellate shape มีในข้อสอบเรื่องเซลล์ด้วยใช่ไหม stellate shape ที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะเออพวกนี้เนาะอ่ะ stellate shape เนี่ยคือ nerve cell แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้ก็คือ neuron N E U neuro neuron อะไรต่างๆ พวกนี้เป็นคำเกี่ยวที่แปลว่าระบบประสาทเนาะอ่ะที่แปลว่ามันเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทต่างๆนะคะ ตัว neuron เนี่ยก็จะมี cell body dendrite axon เดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวค่อยไปดูอีกหน้าหนึ่งเนาะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ เซลล์ในระบบประสาทนะคะ เป็นเซลล์ที่เรียกว่า neuroglia ซึ่ง neuroglia เนี่ยเป็นเซลล์ประสาทเซลล์ประเภทที่ทำหน้าที่ในการ support ค่ะ ตัวเซลล์ประสาทตัวแรกก่อนเนาะ ตัวเซลล์ประสาทตัวนี้ค่ะ แน่นอนหน้าที่ของมันคือการส่งสัญญาณ ส่งคำสั่งที่มันเป็นกระแสไฟฟ้า อย่างเช่นเวลาที่เราจะขยับแขนขยับขาคำสั่งมาจากสมองเราไปถึงมือเราเนี่ยก็เป็นกระแสไฟฟ้าแล่นไปตามเส้นประสาทแล้วก็ไปส่งคำสั่งอ่ะตัวเส้นประสาทเนี่ยคือตัวที่เป็นท่อที่มันนำคำสั่งพวกนี้ไปนะคะ แต่ neuroglia จะไม่ได้ทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาท มันก็จะช่วยในการดูแลคอยทำให้ระบบประสาทเนี่ยมันสามารถทำงานต่อไปได้เนาะ ก็คือเป็นตัว support เนาะ เรียกว่า neuroglia นะคะ มีอยู่ สี่ ตัว ชื่อ microglia oligodendrocyte ependymal cell แล้วก็ astrocyte เดี๋ยวมีในรูปนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อไปนะคะ อ่ะตัวแรกตัว neuron ก่อนนะคะ neuron หรือว่า nerve cell นะคะ เซลล์ประสาทนั่นเองเนาะ ก็จะมีตัว cell body มี dendrite แล้วก็มี axon อ่ะอันนี้พวกนี้เราน่าจะเคยเห็นมาละรูปนี้นะคะ ตอนมปลายอาจารย์จำได้อยู่ว่าเคยเรียนนะคะ อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัว body มันก็จะเป็นเซลล์เหมือนที่เราเรียนนั่นแหละ ที่บอกว่าเป็น stellate shape นะคะ ไอ้ stellate shape เนี่ยก็คือเกิดจากการที่มันมีเส้นประสาทเนี่ยยื่นออกมาจากตัว cell body เนาะ ก็เลยเหมือนกับเห็นว่ามันเป็นแฉกๆนะคะ ถ้าเป็นเส้นที่เป็นเส้นสั้นๆ ก็จะเป็นเส้นที่เป็นเส้นประสาทที่นำสัญญาณเข้าสู่เซลล์ ก็จะเป็นขาเข้าแบบนี้ อันนี้จะเรียกว่า dendrite ใช่ไหม dendrite นะคะ ถ้านับถ้ารับเข้าเซลล์เรียก dendrite แต่ว่าจะมีเส้นหนึ่งที่จะยาวกว่าเส้นอื่นนะคะ เส้นนั้นจะนำสัญญาณประสาทออกก็จะเรียกว่าแอ็กซอน พวกนี้ก็ทบทวนทบทวนเนาะ ทีนี้นอกจากตัวที่เป็นแบบ stellate shape เนี่ยจริงๆแล้วเซลล์ประสาทก็มีแบบอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบที่หนึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบที่เรียกว่า unipolar ค่ะ unipolar uni แปลว่าหนึ่ง polar แปลว่าขั้ว ตัวเซลล์เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวเซลล์หนึ่งเซลล์แล้วก็มีหนึ่งกิ่งยื่นออกมาจากตัวเซลล์นะคะ ก็เลยเรียกว่า unipolar แปลว่าขั้วเดียว แล้วมันค่อยไปแยกเป็นแอ็กซอนกับเดนไดรต์อีกทีหนึ่งเซลล์ประเภทนี้นะคะ เราจะเจอที่พวกเส้นประสาทที่ทำหน้าที่ในการรับความรู้สึกค่ะ อย่างเช่น รับร้อนเย็น พวกนี้ผิวหนังเรารับความรู้สึกอะไรพวกนี้ค่ะ จะเป็นเส้นประสาทแบบ unipolar มี uni แล้วก็จะต้องมี bipolar bipolar คือแบบสองขั้วค่ะสองขั้ว ก็คือมีตัว cell body แล้วก็ข้างหนึ่งเป็น dendrite ข้างหนึ่งเป็นแอ็กซอนแบบนี้ เราจะเจอเซลล์ประเภทไบโพล่าที่ retina of eye ค่ะ ก็คือตรง retina ของตาเรานะคะ ก็คือเวลาที่สัญญาณมันเข้าไปสู่ดวงตาเราเนี่ย มันก็จะไปทบกระทบบริเวณที่อยู่ข้างในลูกตาเนาะ ก็คือช่วงบริเวณนี้อ่ะ แล้วก็ตัวเส้นประสาทที่อยู่ในตาเราเนี่ย มันก็จะรับสัญญาณแล้วก็ส่งต่อไปอีกตัวหนึ่งเนาะ เป็นแบบไบโพล่านะคะ แบบสุดท้ายค่ะ แบบสุดท้ายมีมากกว่าสองขึ้นไปก็จะเรียกว่า multipolar เนาะ multipolar ถ้าเป็นแบบ stellate shape ที่เราเจอเนาะ ก็จะเรียกว่า pyramidal cell เนาะ ก็คือหนึ่งเซลล์เนี่ยมียื่นออกตามตัวมากมายเลย แบบนี้ก็คือ stellate shape นั่นแหละ ก็คือ pyramidal cell นะคะ ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยจะคล้ายๆกับเป็นรากไม้ค่ะ มี cell body อ่ะ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ย โอ้โห ขนดกปุกปุยแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นรากไม้ที่มันแผ่ออกไปเนาะ แบบนี้จะเรียกว่า Purkinje cell เคยได้ยินคำนี้ไหม Purkinje cell ในเรื่องไหลเวียนเลือดที่อาจารย์ทอมสอนที่เป็นเซลล์ในหัวใจ เคยได้ยินไหม
ยังไม่ได้สอบ
ฟ้องอาจารย์ทอมแบบ
ไม่
Purkinje cell นะคะอ่ะแต่ว่าในรูปนี้เป็น Purkinje cell ที่เจอที่ cerebellum นะคะ cerebellum ก็คือสมองน้อยนะคะ ที่อยู่ข้างหลัง
พลอยเหนื่อยแล้ว
ของหัวเรานะคะอ่ะตัว multipolar นะคะ จะเจอที่กลุ่มเซลล์ประเภท motor neuron motor neuron คือเซลล์ประสาทที่มันนำสัญญาณจากสมองเราเนี่ยส่งไปหากล้ามเนื้อค่ะ อันนี้เป็นแบบมอเตอร์ แปลว่าสั่งการเนาะ มอเตอร์เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ขับไปข้างหน้าอย่างเดียว สั่งการอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาดมหาย
sensory รับเข้ามอเตอร์เป็นตัวส่งออกเนาะ จะพยายามไม่ให้ late เกินสี่โมงโอเคไหมวันนี้ อ่ะต่อไปนะคะ neuroglia คือเซลล์ support เมื่อกี้ที่พูดไปเนาะอ่ะเซลล์ support เนี่ยก็จะมีทั้งในระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็ระบบประสาทส่วนปลายนะคะ ระบบประสาทส่วนกลางก่อนนะคะ ตัวแรกที่เราเจอคือ microglial ค่ะ microglial อยู่ตรงนี้ microglial เนี่ยจะทำหน้าที่ในการทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในเซลล์นะคะ หรือเราก็จะคิดเทียบว่ามันเป็นเหมือนกับเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นแหละนะคะ microglial เพียงแต่ว่าตัว microglial ก็จะทำงานในระบบประสาท เม็ดเลือดขาวจะทำงานในระบบร่างกายหลอดเลือดพวกนี้ ซึ่งมันแยกกันเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ติดต่อกันนะ มันมีการติดต่อกันอยู่ก็คือสารอาหารอะไรอย่างเงี้ยมาส่งเข้าสู่ระบบประสาทอยู่ แต่ว่ามันเป็นระบบที่มันแยกแยกกันนะคะ คนละคนละท่อเนาะแต่ว่ามีจุดที่มันเชื่อมกันเนาะอ่ะ microglial ก็จะทำหน้าที่ในการทำลายสิ่งแปลกปลอมในระบบประสาทนะคะ ตัวที่สองชื่อว่า oligodendrocyte ถ้าพูดชื่อ oligodendrocyte หนูอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าพูดว่า myelin sheath ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้ myelin sheath เนาะ myelin sheath เนี่ยคือปลอกประสาทใช่ไหมคะ ที่มันสร้างขึ้นมาหุ้มเส้นประสาทอ่ะ oligodendrocyte เนี่ยคือชื่อเซลล์ค่ะ ตัวเซลล์ที่สร้าง myelin sheath นั่นเอง มันทำหน้าที่อะไรนะ myelin sheath เพิ่มความเร็วของกระแสประสาทเนาะอ่ะก็คือด้วยความที่มันเป็นฉนวนใช่ไหมคะ
ลดกระแสไฟ
มันเป็นฉนวนปุ๊บสัญญาณไฟฟ้า
มาจะ
มันไม่ชอบความเป็นฉนวน มันก็เลยจะพุ่งตัวผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่เสียเวลาอยู่ตรงจุดที่มันเป็นฉนวนเออประมาณนั้นก็วิ่งจากจุดแบบนี้ใช่ไหมอ่ะหนึ่งเซลล์เนี่ยสร้าง myelin sheath อยู่หนึ่งอันตรงนี้อ่ะแล้วก็มีรอยต่อใช่ไหมแล้วมันก็จะกระโดดจากตรงนี้แล้วก็ปุ๊บมาตรงนี้
ให้กระแสประสาทเร็วขึ้น
แล้วก็ปุ๊บไปตรงนู้นอย่างเงี้ยค่ะกระโดดกระโดดไปไอ้จุดนี้จำชื่อได้ไหมว่ามันชื่อว่าอะไร
เพราะมันเป็นชนวน
Node of Ranvier เออบางบางใครอาจารย์เคยได้ยินใครบอกว่ามันอ่านว่ารองเวียเออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอาจารย์ก็อ่านตามตัวสะกดเนาะเออไม่แน่ใจก็ลองไปเช็คดูใน Google อีกทีเนาะว่ามันอ่านว่าอะไรจริงๆเนาะ
อะไร ไมลินชีททำให้กระแส
อ่ะ
กระแสประสาทเร็วขึ้น
Node of Ranvier ใช่ไหมก็จำจำจำไปทำให้สัญญาณประสาทมันเดินทางได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวที่สามค่ะ เซลล์ที่สามชื่อว่า ependyma cell หรือว่า ependymal cell ก็ได้ บางทีบางตำราเราจะเจอเขาใส่ L บางอันก็ไม่ไม่ L นะคะ ependyma cell ตัวนี้เป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างน้ำที่มันอยู่ในระบบประสาทค่ะ ถ้าเราคิดภาพในหลอดเลือดมีเลือดใช่ไหมคะ ในระบบประสาทมีน้ำไขสันหลังค่ะ น้ำไขสันหลังตัวนี้ชื่อว่า cerebrospinal fluid cerebro ก็คืออยู่ในสมอง spinal ก็คือไขสันหลัง ก็คือเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลัง เราจะใช้ตัวย่อว่า ซี เอส เอฟ ตัว ซี เอส เอฟ ก็จะมีพวกสารอาหารพวกต่างๆที่เอาไว้
อันไหนอันนี้ไอ้สีฟ้าๆนี่คือไมลินใช่ไหม
หล่อเลี้ยงในระบบประสาทเนาะ
อันที่สามคืออันไหน
ตัวที่สี่ค่ะ ตัวที่สี่ชื่อว่า astrocyte
ไม่รู้
astrocyte เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นตะแกรงค่ะ ตะแกรง ปกติเส้นเลือดเนี่ย ส่วนปลายที่เป็นเส้นเลือดฝอยอะค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับ สมมติอันนี้เป็นเส้นเลือดเนาะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นความ มีการวางตัวแบบหลวมๆของเส้นเลือดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นตะแกรงตาห่างๆ เพื่อที่ว่าส่วนปลายของเส้นเลือดเนี่ย เส้นเลือดฝอยเนี่ย พวกเม็ดเลือดแดง พวกสารอาหารมันจะได้ออกจากตัวเส้นเลือดแล้วไปหาเนื้อเยื่อได้อะมันก็เลยมีความลักษณะเป็นเหมือนกับตะแกรงตาห่างๆเนาะ พวกสารอาหารอะไรต่างๆก็ออกไปจากเส้นเลือดหมด แต่ว่าพวกสารอาหารเหล่านี้ค่ะ คือไม่ได้ มันไม่ได้ clean ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ต้องการให้เข้าไปสู่ระบบประสาทเนาะ astrocyte เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวที่มาล้อมรอบพวกเส้นเลือดนี้อีกทีนึงแล้วก็ทำตัวเป็นเหมือนกับตะแกรงตาถี่ๆที่แบบว่าอะไรที่มันมีขนาดโมเลกุลใหญ่กว่าตารางตะแกรงของมันเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ได้ ในที่นี้รวมไปถึงเม็ดเลือดแดงด้วย เพราะฉะนั้นจุดที่อาจจะเห็นข้างล่างนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเส้นเลือดอ่าแล้วก็มีเม็ดเลือดแดง แล้วก็ astrocyte เนี่ยสร้างเป็นตะแกรงอยู่อย่างนี้ล้อมรอบไว้ สารที่มันมีโมเลกุลขนาดใหญ่มันก็จะเข้าสู่ระบบประสาทไม่ได้ การลำเลียงสารอาหารเนี่ยมาจากเส้นเลือดค่ะ เส้นเลือดเนี่ยเชื่อมต่อกับเส้นประสาทเนาะ เอาอาหารเอาออกซิเจนมาส่ง แต่ว่าตัวของเซลล์บางอย่างเนี่ยที่มีขนาดใหญ่มันก็จะเข้าไปสู่ระบบประสาทไม่ได้ รวมถึงตัวเม็ดเลือดแดงเองด้วยนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเลือดมันมีสีแดงเพราะว่ามีฮีโมโกลบินใช่ไหมเป็นสีแดง ส่วนน้ำ ซี เอส เอฟ เนี่ยจะเป็นสีใสๆเนาะจะไม่มีเม็ดเลือดแดงนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่มีเม็ดเลือดแดงเข้าไปสู่ระบบประสาทเนี่ยคือมีปัญหาละเนาะผิดปกติละนะคะโอเคอ่ะอันนี้คือ support ที่เราเจอในส่วนกลางนะคะ ส่วนปลายก็มีเหมือนกันมีสองตัวนะคะ ตัวแรกชื่อว่า satellite cell satellite cell เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงค่ะ คอยดูแลแลกเปลี่ยนสารอาหารของพวกเซลล์ประสาทต่างๆ เป็นแบบ maid นั่นเองนะคะ ดูแลพวกเส้นประสาท ส่วนอีกอันนึงชื่อว่า Schwann cell ซึ่ง Schwann cell ก็จะเหมือนกับตัว oligodendrocyte ค่ะ สร้างปลอกประสาทขึ้นมา แล้วก็มาพันรอบเส้นประสาท มันก็จะพันหลายๆรอบเลยเนาะ ไม่ได้พันแค่รอบเดียวใช่ไหมคะ พัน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  เพื่อความฉนวน เพื่อความเป็นฉนวนที่มันสูงขึ้น มันก็จะเพิ่มความเร็วได้เยอะเนาะ อ่ะ Schwann cell นะคะ ก็จะมาโอบล้อมพวกเส้นประสาทส่วนปลายนะคะ ทีนี้ทั้งร่างกายเนี่ย เส้นประสาทมันมี myelin sheath หมดทุกเส้นเลยไหม หนูคิดว่าไง ไม่เนาะ มันมีแบบที่ไม่มีไมอีลินด้วย หรือว่ามีแต่ว่ามีน้อยนะคะ ก็คือมีแค่เซลล์มาหุ้มเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้พันตัวกันเป็นชั้นๆ เหมือนแบบ myelin sheath หรือว่า Schwann cell เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มเส้นประสาทที่เขาเรียกว่าเป็น non myelinated fiber นะคะ เป็นเส้นประสาทที่ไม่มีปลอกจำนวนมาก ไม่มีปลอก ไม่มีตัวฉนวนสูงนั่นเองนะคะ ตัวเส้นประสาทที่มี myelin sheath พวกนี้จะเป็นเส้นประสาทพวกเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวค่ะ การเคลื่อนไหวของเราแขนขาแล้วพวกนี้สั่งการปุ๊บออกไปเลยใช่ไหมทำงานทันทีอย่างรวดเร็วนะคะ แต่แบบที่ทำงานช้าก็คือจะเป็นเส้นประสาทจำพวก autonomic nervous system เพราะว่ามันไม่ได้ด่วนมากอ่ะอย่างเช่นอากาศร้อนเหงื่อเนี่ยจำเป็นต้องออกตอนนี้ไหม ก็ยังมันรอได้แป๊บนึงมันก็เดินทางค่อยๆไปช้าๆไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบมากเหมือนการเคลื่อนไหวของเรานะคะ โอเค ทีนี้ค่ะการส่งสัญญาณของเส้นประสาทเนาะเส้นประสาท ตอนที่เราเรียนเรื่องกล้ามเนื้อ มันจะมีจุดที่เส้นประสาทมันไปแปะกับตัวกล้ามเนื้อจำได้ไหมที่เรียกว่า neuromuscular junction อ่ะอันนั้นอ่ะคือไปแปะค่ะไปแปะอยู่เลยก็คือสัมผัสกันเลยอ่ะอันนั้นเรียกว่า junction แต่ว่าตัวระหว่างเส้นประสาทเองเนี่ยมันจะไม่ได้มีการแตะกันเนาะมันก็จะอยู่กันแค่แบบใกล้ๆกัน แต่ว่าไม่ได้ติดกันเลย เขาก็จะเรียก จุดตรงนี้ค่ะเรียกว่า synapse หรือว่า synapse ก็ได้นะคะอ่ะตัวเส้นประสาทเนี่ยก็จะมาอยู่ชิดกันเฉยๆแต่ว่าไม่ติดกันตรงบริเวณที่เป็นรอยต่อพวกนี้เขาจะเรียกว่า synaptic cleft อ่าน่าจะเคยได้ยินใช่ไหม synaptic cleft นะคะ ทีนี้การสื่อสารก็จะ